เกิดกระแสข่าวลือหนาหูไปทั่วโซเชียลมีเดียหลังจากสโมสรอุระวะเรดไดมอนด์ทีมดังแห่งศึกเจลีกญี่ปุ่นที่มีริคาโด โรดริเกซคุมทัพซึ่งเป็นอดีตโค้ชที่เคยคุมทีมในไทยลีกอย่างราชบุรีมิตรผล FC บางกอกกลาสและสุพรรณบุรี FC ได้ให้ความสนใจอยากได้ตัวเจ้านิวทิติพันธ์พ่วงจันทร์มิดฟิลด์ของบีจีปทุมยูไนเต็ดแชมป์ไทยลีก 2020-2021 ไปร่วมทัพ เรื่องดังกล่าวกองกลางไดนาโมวัย 27 ปีได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อแล้วว่า ตอนนี้ผมยังไม่ได้ทราบเรื่องอะไรทั้งสิ้นเวลานี้อยากมีสมาธิให้เต็มที่กับ BG ปทุมยูไนเต็ดในการเตรียมทีมเพื่อลุยศึกฟุตบอล AFC Champions League รอบแบ่งกลุ่มก่อน นอกจากนี้มิดฟิลด์ทีมชาติไทยยังเผยถึงโอกาสกลับไปเล่นในเจลีกอีกครั้งกับการได้เล่นถ้วยสโมสรเอเชียกับ BG ปทุมยูไนเต็ดนั้นอยากเลือกแบบใด ผมว่ามันตอบได้ยากแต่ส่วนตัวแล้วผมอยากจะอยู่ช่วยทีมเพื่อลุยถ้วยสโมสรเอเชียเพราะมันเป็นครั้งแรกของสโมสรและเป็นครั้งแรกที่จะได้ช่วยทีมแบบเต็มๆส่วนเจลีกนั้นถ้ามีโอกาสก็อยากจะกลับไปเล่นอีกครั้งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับสโมสรด้วยเพราะผมยังคงมีสัญญาอยู่กับทีม สำหรับทิติพันธ์ย้ายจากสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดมาร่วมทัพเดอะแรบบิทบีจีปทุมยูไนเต็ดเมื่อฤดูกาล 2018 ก่อนที่ในฤดูกาล 2019 จะถูกปล่อยให้กับโออิตะทรินิตะยืมตัวใช้งานโดยทำผลงานลงเล่นเจลีก 20 นัดเป็นตัวจริง 12 นัดและผลงานในศึกฟุตบอลถ้วยลูวานคัพลงเล่นไป 3 นัดทำไป 1 ประตูก่อนจะย้ายกลับบีจีปทุมยูไนเต็ดเมื่อฤดูกาล 2020 หลังจากณัฐวุฒิสุขสุ่มสู่หน้าอนาคตไกลวัย 23 โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับทรูแบงคอกโดยกองหน้าชาวจังหวัดตากยิงประตูไปแล้ว 12 ลูกในไทยลีกและเป็นดาวซันโวแข้งไทยที่ทำประตูมากที่สุดให้กับแข้งเทพอีกด้วย ล่าสุดโค้ชแบนทัชตะวันศรีปานกุนซือใหญ่ของทรูแบงคอกได้ออกมาพูดถึงฟอร์มการเล่นของเขาที่ทำผลงานได้ดีในช่วงระยะหลัง และจะมีโอกาสก้าวขึ้นไปติดทีมชาติไทยได้หรือยัง ณัฐวุฒิถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับทีมชาติถ้าจะหาคนจบสกอร์แต่เขายังต้องพัฒนาการเล่นร่วมกับเพื่อนหรือเล่นตามแท็กติกให้มากขึ้นกว่าเดิมซึ่งเรื่องของการหาพื้นที่หรือการจบสกอร์เขาดีอยู่แล้วตามนิชิโนะต้องการก็มองว่าตอบโจทย์ครับ ผู้สื่อข่าวถามต่อว่าในฐานะที่โค้ชแบนเคยได้ร่วมงานกับเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาและณัฐวุฒิสุขสุ่มที่เป็นคลื่นลูกใหม่ข้อดีข้อเสียของทั้งสองคนที่คล้ายกันเป็นเช่นไร ข้อดีของมุ้ยในช่วงที่เขาพีคเขาครบเครื่องมากในช่วงที่เขาขึ้นมาช่วงอายุ 25-26 เขาจะมีในเรื่องของการจบสกอร์เรื่องของการไปกับฟุตบอลแบบเลี้ยงกินตัวเรื่องของการเล่นกับเพื่อนร่วมทีม เพราะฉะนั้นณัฐวุฒิกับมุ้ยจะต่างกันตรงที่ณัฐวุฒิจะเป็นคนหาพื้นที่และจบสกอร์ได้ดีส่วนการเล่นร่วมกับเพื่อนหรือแบบเดียวกันกับมุ้ยผมมองว่ายังคงไม่ใช่สักเท่าไหร่นัก อย่างที่บอกณัฐวุฒิเองก็ต้องพัฒนาตัวเองและเพื่อให้มีประโยชน์กับทีมชาติไทยให้มากขึ้นดังนั้นการพัฒนาศักยภาพตัวเองต้องมีให้มากกว่าเดิม ส่วนในอนาคตเขาจะมีโอกาสมาทดแทนมุ้ยได้หรือไม่นั้น ตรงนี้ผมไม่สามารถตอบได้ ขึ้นอยู่กับการพัฒนาและอยู่ที่ตัวของเขา ว่าจะสามารถพัฒนาขึ้นตัวเองไปเทียบเท่ามุ้ยได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสเป็นไปได้ หากเขาพัฒนาตัวเองต่อไปได้เรื่อยๆ สำหรับณัฐวุฒิสุขสุ่ม เคยเล่นให้กับ FC โตเกียว U23 ใน J ลีก 3 ในปี 2019 โดยเจ้าตัวลงสนาม 16 นัด ยิงไป 3 ประตู ซึ่งในอดีตเคยฝากผลงานถล่ม 21 ประตูให้กับแบงคอกยูไนเต็ด B ไว้ในไทยลีก 4 เมื่อปี 2017 ก่อนถูกส่งไปพัฒนาฝีเท้ากับ FC โตเกียวตั้งแต่ต้นปี 2019 ก่อนจะค้าแข้งหนึ่งฤดูกาลเต็มๆ และกลับมาช่วยทรูแบงคอกลุยศึกไทยลีกในปีนี้นั่นเองครม.เห็นชอบ TOR ของคณะกรรมการด้านเทคนิค เพื่อเตรียมการเสนอตัวร่วมเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟุตบอลโลกในอีก 13 ปีข้างหน้า โดยประเทศไทยจะเป็นประธานของชาติอาเซียน ในการเตรียมการเสนอตัวร่วมเป็นเจ้าภาพ ส่วนคณะทำงานหลักได้แก่ อินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ และเวียดนาม ประเทศสมาชิกอื่นๆ จะเป็นคณะทำงานสนับสนุน รวมถึงมีผู้แทนจากสหพันธ์ฟุตบอลอาเซียนเข้าร่วมด้วย หลังจากนี้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาร่วมกับหน่วยงานที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านดำเนินการศึกษาความคุ้มค่า และพิจารณาปัจจัยต่างๆของประเทศไทย ตลอดจนผลประโยชน์และผลกระทบที่จะเกิดขึ้นต่อประเทศ ในการเป็นเจ้าภาพร่วม จัดการแข่งขันฟุตบอลโลกครอบคลุมประเด็นสำคัญได้แก่ รูปแบบและมาตรฐานการจัดการแข่งขัน ความคุ้มค่าในการดำเนินงานต่างๆ เช่น ต้นทุนในการเตรียมความพร้อม การจัดหารายได้ และผลประโยชน์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นระหว่างการแข่งขัน การใช้ประโยชน์โครงสร้างพื้นฐาน และการต่อยอดการลงทุนหลังจบการแข่งขัน แพทริกเดโตในด่านสุพรรณบุรีไม่ค่อยถูกโฉลกหลังโดนยิงมากสุดต่อเกมและเคยตกชั้นจากฝีมือของทัพกวางซง มีการเปิดสถิติพบว่าแพทริกเดโตมือกาวสุพรรณบุรี FC ไม่ค่อยถูกโฉลกยามพบกับสิงห์เชียงรายก่อนเผชิญหน้ากับคู่แข่งรายนี้อีกครั้งในเกมศึกโตโยต้าไทยลีกนัดตกค้าง ในด่านทีมชาติฟิลิปปินส์ย้ายมาอยู่กับช้างศึกยุทธหัตถีเมื่อช่วงเลก 2 ฤดูกาล 2019 ปรากฏว่า 37 นัดที่เฝ้าเสาให้กับทีมในไทยลีกเขาเสียประตูต่อ 1 เกมมากที่สุดให้กับกวางซงมหาภัยถึง 5 ประตู ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วที่เปิดบ้านแพ้ด้วยสกอร์ 2-5 ในนัดสุดท้ายของซีซั่น จากผลการแข่งขันวันนั้นทำให้สิงห์เชียงรายแซงบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์โตโยต้าไทยลีก 2019 ครั้งแรกโดยกฎ Head to Head ที่ดีกว่า ส่วนสุพรรณบุรี FC ต้องตกชั้นแต่รอดมาได้เนื่องจาก PTT ระยองตัดสินใจยุบทีม กลายเป็นทีมสุดท้ายจากลีกล่าง T3 ที่ก้าวขึ้นมาสัมผัสลีกรอง T2 ต่อจากลำพูนวอริเออร์และเมืองกาญยูไนเต็ดสำหรับสโมสรราชประชาที่ทำได้ตามเป้าหมายอย่างทุลักทุเลเสียวไส้เล็กน้อยถึงปานกลางหลังจากที่เปิดบ้านเอาชนะอุดรยูไนเต็ด 2-0 ในเกมเลกที่ 2 ของรอบชิงที่ 3 ในศึกฟุตบอลรีเจนอลแชมเปี้ยนชิพเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ณ สนามลีโอสเตเดียม รวมผล 2 นัด ขุนพลตราชดาเอาชนะไปได้ 2-1 นับเป็นการเปิดฟลอร์ย่าลีโอสเตเดียมเต้นรำฉลองความสำเร็จกันต่อเนื่อง หลังจากทีมพี่ใหญ่อย่างบีจีปทุมยูไนเต็ดก็เพิ่งจัดงานฉลองแชมป์รับถ้วยไทยลีกกันแบบชื่นมื่นไปสดๆร้อนๆ